สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ มีรถเข้าใหม่มานะ เป็นเจ้า Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า High สองคันนี้นะคะ เก๋จะมาให้ดูเลยว่ารถสวยใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหารถ Vios รุ่นใหม่ๆนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ทั้ง สอง คันเลย แล้วก็ราคานะคะ ส่วนคันนี้เก๋บอกราคาก่อนเลย คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนคันด้านนี้นะคะ เลขทะเบียนนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองคันนี้นะเพิ่งมาใหม่ๆเลยนะคะ เป็น Vios หนึ่งจุดห้า High นะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ สองคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน เท่านั้นนะคะ ใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่ สอง คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาลูกค้าแน่นอน เดี๋ยวเก๋พาไปชมคันแรกกันเลย มาชมคันนี้กันก่อนเลยนะคะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า High นะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็คือเลขไมล์ของเขานะคะ คันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนกับสี่หมื่นนะคะ นี่เลย ด้านในของตัวรถนะ ได้เป็นออปชั่นแบบออกแนวสปอร์ตสปอร์ต ได้จอทัชสกรีนมาด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction มาแบบนี้เลย ได้ push start มาด้วยนะคะ ออปชั่นใหม่ๆเลยนะคะ Vios รุ่นใหม่ๆเขาก็จะมามีโครงสร้างมาแบบนี้เลย เบาะใหม่ๆนะคะ หนังตึงๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานทั้งหมดเลยนะคะ ด้านในของห้องผู้โดยสารถือว่าสวยนะคะ แล้วก็ใช้งานน้อย ข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ คือเขาใช้งานน้อย แล้วก็เช็คศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ แล้วรถไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ ส่วนโครงสร้างด้านนอกนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบุ๋มใดๆเลยนะคะ สันเหลี่ยมยังคมๆมาแบบนี้เลย โคมไฟเขาให้มาแบบโปรเจคเตอร์มาเลยนะคะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วด้วย ได้เลขทะเบียนสวยๆนี้ไปใช้งานกันเลยนะ สี่ห้าหกห้า คันนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถของทางเพชรยนต์เขาคัดรถเกรด A มาเลยนะคะ ลูกค้านะดูรถไม่เป็นสามารถมาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ จะได้แต่รถเกรด A ไปใช้งานกันเลย บอกได้เลยว่าคุ้มค่าลูกค้าแน่นอนค่ะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากมาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถมาชมรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มาไม่ถูกก็โทรหาเกดได้เลยนะ รถคันนี้พร้อมใช้งานนะคะ ได้เซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว ราคาประหยัดประหยัดแบบนี้บอกได้เลยว่าสวยคุ้มแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปชมคันถัดไปเลยนะคะ มาชมคันนี้กันต่อเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า High รถปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สาม แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ที่ราคาต่างกันเพราะเลขไมล์เท่านั้นนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนสองนะคะ ราคาต่างกันแค่หมื่นเดียวเองนะคะ ก็สภาพของตัวรถสวยใหม่เช่นกันนะคะ เป็นรถปีใหม่เหมือนกัน แล้วก็เป็นรถหน่วยงานเหมือนกันนะคะ คันนี้ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเช่นกันค่ะ แล้วก็โครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างลูกค้ามั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ ด้านในของตัวรถนะนี่เลย ได้เป็นเบาะหนังสีดำสลับสีแดง คันนี้ได้แผ่นรองมาด้วยนะ นี่เลยนะคะ ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลย ใครที่สนใจรถ Vios หนึ่งจุดห้า High คันนี้นะคะ ทักสอบถามเก๋ได้เลยนะ นี่เลยนะคะ ถือว่ารถใหม่มากๆนะคะ ด้านในของตัวรถได้เป็นจอทัชสกรีนมาด้วย ได้แอร์ออโต้มาด้วยนะคะ คอนโซลด้านกลาง นี่เลยนะคะ สวยๆเลยนะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานเลยลูกค้า ใครมองหารถ Vios ไว้ใช้งานอยู่นะคะ หนึ่งจุดห้า High คันนี้ สวยคุ้มค่าคุ้มราคาลูกค้าแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกัน ฝั่งคนขับนะคะ นี่เลย ได้พวงมาลัยแบบ multifunction มาได้ push start มานะคะ ได้จอ touch screen มาสวยคุ้มค่าแน่นอนค่ะลูกค้าสนใจรถคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน เท่านั้นนะคะ สนใจรีบทักรีบโทรหาเกดได้เลยสำหรับรถคันนี้นะ หนึ่งจุดห้า High รถปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนคันข้างๆกันนะคะ เป็นราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ต่างกันแค่หมื่นเดียว แล้วก็ต่างกันแค่เลขไมล์เท่านั้นทุกอย่างเหมือนกันเลยนะคะ สนใจคันไหนรีบทักรีบโทรหาเกดได้เลย ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะสำหรับรถคันสองคันนี้นะคะ และลูกค้าที่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เราเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะสำหรับรถมือสองดอกเบี้ยประมาณนี้ไม่สูงเลยนะคะ สนใจรีบทักรีบโทรหาเกดได้เลย และลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์เรายังมีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ สบายใจมากเลยซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าจะได้แต่การบริการที่ดีแล้วก็ได้รับรถดีๆ ไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ตัดสินใจมาซื้อรถมือสองทั้งทีนะคะ ต้องมาซื้อรถกับทางเพชรยนต์เท่านั้นนะคะ รับประกันประทับใจแน่นอนค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกดจะมารีวิวรถเก๋งราคาพิเศษคันไหนอีก ฝากกดติดตามเกดไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ